ปวดท้องแล้วก็ ไปหาหมอ หมอก็บอกว่า มะเร็งลำไส้ ก็ให้ ไปส่องกล้อง ขั้นแรกไปส่องกล้อง แล้วก็ เก็บออกไป แล้วก็นัด2 อาทิตย์ ก็ไปฟังผลตรวจ แล้วก็ อดข้าวอีก ผ่าตัดไส้ต่อใหม่
ค่ะ ก็คือพอตอนแรกแกจะมีอาการปวดท้องนะคะ ปวดท้องเพราะว่าแต่ก่อนก็ไม่คิดว่าแกจะเป็นมะเร็งค่ะเพราะว่าปกติแกก็จะมีโรคประจำตัวอยู่แล้วก็คือความดันเบาหวานไขมันในเม็ดเลือด ก็ปวดท้องก็จะไปหาคุณหมอคุณหมอบอกว่าไม่เป็นไรลำไส้โรคลำไส้กระเพาะเพราะว่าเราทานยาพวก ยาเบาหวานความดันอันนี้เราทานเยอะมันจะทำให้เป็นลำไส้เป็นโรคกระเพาะอย่างนี้ค่ะพอดี แกก็จะแบบว่าถ่ายเป็น ลูกกรนะคะถ่ายเป็นลูกกรแล้วทีนี้ก็ปวดท้องก็ไปอุลตราซาวอะไรก็บอกว่าไม่เป็นไรก็กลับมา บ้านพอเป็นหนักๆเข้าก็มันคลำเห็นเป็นก้อนค่ะมันคลำเห็นเป็นก้อนเลย ก็พามาหาคุณหมอคุณหมอที่โรงพยาบาลราชวิถี คุณหมอบอกว่าอุ้ย คุณป้า สงสัยจะเป็นเนื้อร้ายนะให้กลับไปที่ร้อยเอ็ดดีกว่ากลับไปรักษาที่โน่นดีกว่าค่ะพอไปที่ร้อยเอ็ดก็ได้ใบจากทางโรงพยาบาลคุณหมอส่งให้ก็ไปทางร้อยเอ็ดร้อยเอ็ดก็ทำการให้ส่องกล้องเลยค่ะว่า เป็นยังไงเป็นแบบไหนนะคะพอส่องกล้องบอกว่าอ๋อ ลำไส้จะอุดตันแล้ว แล้วอีกแค่1 เซนนะคะต้องผ่าเพราะว่า เป็นระยะที่บอกว่า เป็นเยอะแล้วคุณหมอบอกเป็นเยอะแล้วต้องรีบรักษาค่ะ ก็ส่องกล้องก็ขีบออกไปก็คืออยากให้แน่ใจว่าเป็นมะเร็งหรือเปล่าก็ส่งผลตรวจ พอตรวจเสร็จก็บอกว่าออกมาโอเคเลย แน่นอนเนื้อร้ายชัดๆเดือนหนึ่งจะนัดตรวจเลือดครั้งหนึ่งค่ะกลับบ้านกลับมาพอดี มี คุณสวัสดิ์ค่ะก็แนะนำบอกว่าคุณยุวดีเขามีผลิตภัณฑ์อาหารเสริม อันลองทานดูไหมก็โอเคค่ะคุณพี่แพงไหมก็ไม่เท่าไหร่ ก็ให้คุณสวัสดิ์นี้ส่งไปให้ค่ะก็ทาน พอทานไปได้เม็ดวันละเม็ดเนาะทานได้15 วันคุณหมอนัด ไปตรวจเลือด คุณหมอบอก โอเคเลือดสวยเข้าเคมีบำบัดได้ ค่ะก็เข้าค่ะเข้าเคมีก็เข้าได้ทุกเดือนทุกเดือนแต่ เดือนแรกที่ทานไปแล้วมันหมดก็คือยังไม่ได้ทานอีกแล้วทีนี้ก็ให้ไปทานใหม่ ปกติแก คนที่เข้าเคมีบำบัดนะคะจะมีอาการอาเจียนเวียนหัว อะไรทำนองนี้จะ ทานข้าวทานอะไรไม่ได้ คนอื่นเนี่ยจะนอนซมนะแม่น้อยนอนอยู่เตียงอ่ะแต่แกนี่คุยสบายป๋อในโรงพยาบาลเลยคุณหมอบอกว่าพยาบาลว่าโอ๊ยทำไมอันทิศยอดคุณหมอบอกเรียกนะทิศยอดแกตัดผมนี่แกสั้นมันจะเริ่มร่วงนะคะก็เลยตัดผมสั้นให้เป็นผู้ชายเลยค่ะ สั้นมากเลยแล้วทีนี้ทิศยอด <laughs> คุณหมอเขาเรียกทีนี้ก็ทำไมเสียงแก๋วกว่าเพื่อนเลยคนอื่นเขาเป็นจะเป็นจะตายตัวเองยังคุยจ๋ออยู่เลยเนี่ย ก็คือแบบว่าแกมันดีขึ้นนะคะพอทานทุกวันทุกวันแล้ว พอกลับมาบ้านนัดอีกประมาณเดือนนึงก็ไปตรวจเลือดเช็คอีกทีก็โอเคค่ะผ่านแล้วก็ตอนนี้ก็เข้าครบแล้วเข้าเคมีบำบัดครบแล้วนะคะ ทีนี้ก็สุขภาพก็ดีตั้งแต่ทานมูนิไทมา น้ำตาลไม่ขึ้นค่ะน้ำตาลจะอยู่90แล้วก็100ค่ะไม่ขึ้นเกินนี้ค่ะก็จะ80บางทีก็87ความดันก็ปกติค่ะ110 70ค่ะก็คือไม่ขึ้นเลยค่ะตั้งแต่ทานมูนิไทมา